อืมบ้าน
แล้วก็โดนมือหนู
บ้านหลังใหญ่มากเลย
รถบ้านไม้
อยู่ไม่ครบทุกห้องหรอกมั้งเนี่ย ปล่อยเช่าดีไหม
แล้วก็รถรถ
ปล่อยเช่าเลยดีกว่านะ
เนี่ยนี่
โอ้โหศิลาเริ่มมาละ
นี่นี่
อะไรปานไหนบ้านปานอยู่ไหนคะไหนบ้านเธอ
ไม่มีบ้าน
โอ้โห บ้านเธอเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
บ้านหนูเป็นแบบ
บ้านทรงทึบใช่ไหม
บ้านหนูเป็นแบบนั้นเนี่ยนี่เลย
ครับ นี่อะไร มันคืออะไรล่ะคะ
วิ่งวิ่ง
คุณครูให้สร้างบ้านตอนนี้ให้สร้างบ้านอยู่
ไปไกลๆไปไกลๆไปไกล
อีอินเตอร์ได้หลายหลังแล้วอะ โอ้โห
นั่นหนูตั้ง
โหหลังสูงใหญ่มากดู ดูดูบ้านเขามีสีสันเห็นไหม
นี่หนูตั้งต้นไม้
สีสัน colorful มากเลยอะบ้านนิวตัน
นี่นี
เอานี้มาจากอาจากกัน
่ นี่ครู
ของหนูบ้านแฝดลูกแฝดสาม
ต้นไม้ล่ะ สวยเปิดประตู
อะไรคะ
ไอ้หนูจะหนูนี่มา
โอ้ ย
ๆเปิดประตูด้วย
หนูก็เอาอันอื่นดิ
นี่ไง
บ้านหลังสวยเปิดประตูด้วย
โอ้โหบ้านศิลาเปิดประตูรีโมทหรือเปล่าลูก
แม่จะไปตามคำของจอง
เนี่ย
อะ
ก็ได้
เนี่ยดูด้วย
ฉันมีบ้านหลังสวยมีประตูด้วยใช่ไหม
นี่ นี่ ดูนี่
นี่คืออะไรล่ะคะ เขาให้ทำบ้านค่ะ
ดู
อ๋อมีประตู
ใหญ่ใหญ่
บ้านบ้านปานมีประตูแต่ไม่มีบ้าน
ให้มาเกิดรถตัน
มันดา
อันนี้คือข้ามมิติไปเลยใช่ไหมคะ
ให้มาเกิดรถตันน่ะ
ใหญ่ เลี้ยว
อะไรคะ
รถตัน
อ๋อ อันไม่ใช่รถค่ะ อันนั้นประตูบ้านเขา แต่ว่าบ้านอยู่ตรงไหนไม่รู้ เขาข้ามมาอีกมิติหนึ่ง
ที่บ้านคนนิ้ว
ในบ้านของนิว
เนี่ย
โอ้โหป่าเต็มไปหมดเลยบ้านนิวอ่ะ
ด้านหลังนี่มาใส่ รถด้านนี้มาใส่ก่อน
เนี่ยบอกให้
เอารถด้านหลังนี่มาใส่ในรถ
บ้านบ้านผมกันเลย
International
เอาเนี่ยมาใส่ในรถน่ะ
บ้านหนูบ้านหนูมากเลยอ่ะ
เอาหนูก็เอาอันอื่นสิลูก มีตั้งเยอะแยะ ไปเอาของเพื่อนทำไมเพื่อนเขาทำแล้วลูก
นี่
นู่นข้างหลังนู่นไปหาสิอันไหนว่างๆหยิบมา
เสาเสา เสาไฟเนี่ยเสา
นี่นิวอะแบ่งให้เพื่อนหน่อยนิวเยอะเหลือเกินบ้านนิวอะ
นี่ยังตาเลยยังตามากเลยเหรอ
บ้านนิวมันเยอะเกินอุ้ยอุ้ยกระเด็น
มองไม่เห็นไม่เห็นนี่มันหนัก
นี่กระเด็น ครับผม
อินเตอร์ไหนบ้านอินเตอร์ไหนดูบ้านอินเตอร์
บ้านตาโต
แล้ว